เราจะไปหมู่บ้านเดี๋ยวจะไม่ทันนะพี่น้องเออเดี๋ยวดูบ้านหลังนี้หลังก็ได้ ดูทางนี้นิดก็ได้เดี๋ยวเวียนกลับ บ้านสวยพี่น้องบ้านสวยบ้านสวย แต่ไม่รู้เจ้าของบ้านลูกสาวสวยปะ <laughs> เอ็ดไปนะพี่น้องนะเออเฉยๆว่า <laughs> รัจฉานฟีล์มเต็มใจเสนอ เดี๋ยวพาพี่น้องมาดูพันธุ์พืชหน่อย ไม่เหมือนชาวบ้านผมครับ ต้นอะไรไม่รู้ สันโทษก็เถาอะไรไม่รู้ ใบมันแตงโมกาพี่น้อง แต่จริงๆแล้วมีดอกอย่างนี้นี่ ดอกสีชมพู สีชมพูชมพู ทีแรกผมคิดว่ามันแตงโมกานี่พี่น้อง ใบมันสักๆครับ มันไม่ใช่แตงโมกา โอ้ย หักไปหน่อย เนี่ยครับ เขาไว้ตรงนี้ก็มีดอกนะ ดอกสวยเนี่ย ลูกมีลูกป่ะ มีลูกรู้ว่าจะเก็บไปเนี่ยพี่น้อง อยู่ไกลเนี่ยพี่น้อง ต้นพนี้มีอยู่แถวภาคอีสานครับ ที่ผมมานี่ อุดรครับผม มีอยู่ที่อุดร วันนี้มา เที่ยวทอดกฐินพี่น้อง แต่ยังไม่ได้ทำการแห่กฐินก็เลยพาพี่น้องมาดูวิวทิวทัศน์แถวนี้หน่อย ตรงนี้จะมีนาข้าวพี่น้อง ขามรั้วไปนี่ ข้าวกำลังดีเลยปีที่แล้วหมานี่ข้าวยังไม่ ยังไม่ตั้งท้องเลยแต่ปีนี้หมาข้าวเขาเรียบร้อยแล้ว สุกเกือบเกี่ยวได้แล้ว เหลืออีกเล็กน้อยถึงปานกลาง <laughs> พาพี่น้องมาดูนาข้าวหน่อย เดี๋ยวออกไปช่องนี้ครับตรงนี้จะเป็นสระน้ำพี่น้องสระน้ำหลังวัดนะครับ นู่นมองเห็นเลยนะเห็นป่าป่า กี่ผมมาทางนี้พี่น้อง บุกป่าลูดไปเนี่ย คนมันสนครับ <laughs> มันน่าจะมีทางอยู่ตรงนี้พี่น้อง เสียงรถยุงนอกอะวิ่งฮือๆนะ น่าจะเป็นแมงกะไซครับ ตรงนี้ก็มีอีกเนี่ยพี่น้องเนี่ย ไอ้ดอก สีชมพูเนี่ย ดอกเหลืองสวยเลยครับ มีเป็นกลุ่มเลยตรงนี้ มีอยู่หย่อม ถ้ามีลูกก็จะเก็บไปพี่น้องเอาไปทำพันธุ์ครับ แถวบ้านผมไม่มีอะ เดินออกมาถึงนี่แล้วพี่น้อง แหมมันจะต่อมหมูดไปไงรู้เนี่ย หมูดรั่วออกไปพี่น้อง รักนะจ๊ะ <laughs> จะต้องปีนข้ามรั้วนะพี่น้อง ก็มีรถมาด้วยนะ รถวิ่งมาทางนู้น เดี๋ยวเราจะตีฟ้าตามรถเข้าไปนะพี่น้อง หมูดรั่วออกมาแล้วพี่น้อง ออกมาถนนนี่ครับ เออนะรอดรั่วมาแล้ว มาทางม้าผ่านครับผม <laughs> ออกมาทางแหละ วัดอยู่ตรงนี้ ถึงเอ็ดเอ็ดนะครับ ถนนมาทางนี้นี่ เราจะไปหมู่บ้านเดี๋ยวจะไม่ทันนะพี่น้องเออเดี๋ยวดูบ้านหลังนี้หลังก็ได้ ดูทางนี้นิดก็ได้เดี๋ยวเวียนกลับ บ้านสวยพี่น้องบ้านสวยบ้านสวย แต่ไม่รู้เจ้าของบ้านลูกสาวสวยป่ะ <laughs> เอ็ดไปนะพี่น้องนะเออเฉยๆว่า <laughs> มาดูดีกว่า เออชมมาสวยไม่เป็นไรแล้วครับ <laughs> เราใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวดูตรงนู้นไงไหล ดูกันไปเรื่อยๆพี่น้อง แม่ไม่มาพลาดสิพี่น้องเดี๋ยวพาไปดูไหลครับ โอ้สวยงามเลย เห็นอยู่แล้วที่ท้องหนานู่น อีเผือกอีเผือก มีรถประคันครับ โอ้ วิ่งไปนู่นสกายแล็บสกายแล็บละจ้า ช่องทางเข้าพี่น้อง พี่ใหญ่ลังเห่าอยู่นู่น คุ้มคงคาเดือย เขาเขียนว่างี้ครับคุ้มคุ้มคงคาเดือย มองแต่ไม่ค่อยเห็นนะ สีจางพาพี่น้องไปดูหน่อยนะ ดูรูปหล่อสาวสวยแถวนู้น เดี๋ยวเดินไปนู่นไกลๆ ต้องค่อยๆเดินไปพี่น้องเดินมากมันโดนวิ่งไหลชน <laughs> บ้านหลังนี้สวยครับ มีมีสระด้วยพี่น้องเขา ปลูกบัวแดงไว้เนี่ยตรงเนี้ย แต่ไม่ได้เข้าไปครับเจ้าของบ้านไม่อยู่เข้าไปไม่ได้ เราดูรอบๆไปได้ข่าวงามพี่น้อง งามปึ้งเลยต้นใหญ่เลยขอโทษครับต้นยาวสูง ต้นใหญ่มันใหญ่กันเนาะขอหัวมือนะพี่น้อง <laughs> ข้าวก็ประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวดูข้าวสวยดิ ปีนี้หมาก็ทำนาทันกันพี่น้อง นี่ข้าวสวยเลย กำลังออกรวงครับผมพาพี่น้องมาดูข้าวหน่อย เอ๊ะจะเป็นข้าวเหนียวข้าวเจ้าไม่รู้ครับเนี่ย สวยงามเลยครับพาพี่น้องมาดูข้าวตรงนี้หน่อย จากบ้านตรงนี้เนี่ย อืมทางเดี๋ยวพามาดูทางนี้มาพี่น้อง พวกกำลังยืนอยู่เนี่ย ยืนมองติดเลยพี่น้อง มองเอ๊ะใครมาถ่ายเนาะ เอาทำไมเตะเตะท่าถ่ายรูปมาแต่น่ากลัวไปหน่อยครับ <laughs> ผมไม่กล้าเข้าไปครับพี่น้อง ต้องดูห่างๆครับ ไม่รู้ว่าเขาจะให้ถ่ายเขาโดยดีเปล่าเดี๋ยวผมลบลบต้นไม้พี่น้อง ลบลบต้นไม้หน่อยเดี๋ยวเข้าไปตรงเนี้ย เห็นท่ามันเราเวียนต้นไม้ไหมน้อยคือเราต้องลาด <laughs> เข้ามาตดคนมานะครับ นายแบบตกใจไล่เราไอ้ตกใจวิ่งหนีไม่ได้ตกใจไล่เราครับ มีอยู่สี่ตัวครับ ตัวสวยๆงามๆเลยเนี่ยไม่ได้ละถ้าแงนหน้าอย่างงี้ คนไม่รู้จักอะพี่เนาะ แต่คนรู้จักกันนะเขาก็จะไม่แงนหน้าอย่างเงี้ย ผมไปอะพี่เนาะ ไหวจะเล่น <laughs> ไปก่อนแล้วไปไปไปทางนู้นดีกว่า ออกแล้ว แล้วเราจะเดินตีกลับพี่เนาะ กลับย้อนขึ้นไปทางทิศเหนือ ไปด้วยความรวดเร็ว พามาดูนาข้าวตรงนี้นะพี่น้องข้าวดีเลยครับ เหมือนปีที่แล้วหมานั่นออกรวงไม่ทันนะครับมันก็ถบแรง แต่ปีนี้หมาข้าวเขาสวยเลย แต่ผมไปถ่ายแถวนู่นปีแล้วอ่ะพี่ฟอนนู่นมันจะมาถ่ายแถวนี้ครับ <laughs> แล้วนี่มาไกลครับด้วยห่าง ห่างวัดมาเยอะเลยห่างวัดที่จะทอดกฐินนะครับ เขากำลังแห่กันไงรู้พี่น้องนะ เดี๋ยวผม ถ่ายภาพแถวนี้นี่เดี๋ยวไป แถวนู้นมีงัวพี่น้อง มีงัวบานเลย เดี๋ยวถ่ายโคตรให้พี่น้องดูหน่อย ดูลูกพี่ใหญ่หน่อย นี่ครับ หลบอยู่นี่ ด้านหลังต้นไม้ทางนู้นก็มีนะครับ เห็นปะ เนี่ยเห็นครับเห็นอยู่ เห็นอยู่อยู่ฝั่งนู้นครับ ไกลสักนิดนึงพี่น้อง ให้ ซูมเข้ามาคือเข้าไปไกลๆไม่ได้ครับเขาล้อมลวดไว้ครับ ล้อมไฟฟ้าไว้ เราดูแค่นี้ก็พอครับผ่านมาหมานี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปกันต่อครับพี่น้อง เราจะเดินกลับแล้วพี่น้อง เราก็เดินเราไปเรื่อยๆนะครับ ไฟเขาจะแหล่ประทานโทษ <laughs> สงสัยก็จะแห่รอบศาลากันแล้วพี่น้อง ผมมามัวแต่เพลินอยู่แถวนี้ไม่เป็นไรครับ ไปไม่ทันเดี๋ยวไปถวายทีเดียวแล้วก็ได้ ก็จะพยายามเดินพี่น้อง ผมเดินเร็วไง <laughs> มีรถสวนมาคันพี่น้อง โอ้เราเดินด้วยความรวดเร็วเนี่ย ถึงทางเข้าวัดแล้วพี่น้อง วัดป่าพรหมวิหารครับมาเมื่อสองปีสามปีก่อนครับ น่าจะทันขบวนแห่อยู่ครับ โอ้เร่งท่านเจนเนี่ยพี่น้อง คิดว่าไม่ทันนะเนี่ย <laughs> ยังทันครับผม พอได้อยู่